สวัสดีครับแม่กายสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับ
บ่ได้พอหน้ากันโดนเนาะแม่เนาะ
จ้าไปเห็นหน้ากระโดนถามข่าวอยู่นี่ว่าพากันไปทางไหนก็ว่ากันมาจักเกียเห็นแต่อปอกับเมียมาสองคนจน
ครับ
ครับ
ดอกว่าไปท่ากันทางไรเบิดจนดอก
เพิ่นอยู่ไกลก็เนาะอันนี้อยู่ไกล
จ้า
ได้ยินข่าวตั้งแต่โอปอว่าโอ้ยเพิ่นเข้าทุกงวดหมานทุกงวดว่าซั่นนะครับ
เขาหวด ว่าเพิ่นเขามันก็เขาอยู่ดอกเจ้าเจ้าของหันหาซื้อบ่ได้จักเกีย บ่เคยได้เสีย
ส่วนมากเป็นเลขฝันหรือเลขอะไร
เรียกฝันล่ะ
เลขฝันงวดนี้ฝันไปแม่
วันนี้ฝันว่าได้ ได้อึง
ได้อึง
อึง อึงกับมันอึงอึงทองคำเด้
บุ
ได้อึงทองคำฝัน
้ย
อึ่งทองคำตัวนี้
ต่อหัวฝันฝันแล้ว ยามมื้อเช้ามานอนแล้วขึ้นมาฝันขึ้นก่อนก่อนเรียกออกมาฝันฝันมาได้ได้จับอึงทองคำตัวหนึ่ง จับขึ้นมา ตัวบักง่ายซ้ำนี่กำลังว่าสิโทรหาอปอ
อืม
กำลังว่าสิโทรหาอปอกับเมียมาให้มาเอาเลขพะนะ
ครับ
มาเอามาเบิ่งอึงอึงทองว่าซั่น
อืมอยู่ในฝันน่ะ
ได้ฟันนะบอกค่ะ
แม่นที่ในความฝันน่ะกำลังสิไปหยิบเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ก็วางอยู่ทางข้างบนนอน กำลังสิไปหยิบโทรหาอปอกับเมียมาเบิ่งมาเบิ่งอึง
ค่ะ
ที่ในความฝันเด้นี่
ครับ
ในความฝันน่ะ
อึ่งทองคำติตา
อึงทองคำตัวบักง่ายจับขึ้นมาคุ้มมุมยงสิ
ครับ
เลยไปจับกันมาเลยโอ๊ยโทรหาอปอกับเมียมาเบิ่งเดี๋ยวเตาโอ้ยมาเบิ่งกันอึงทองคำกันน่าว่าซั่น
อยู่ในความฝันติ
โทรหาอปอว่าสิโทรหาเล่าน่ะ
ครับ
ว่าได้โทรหาเล่าซ้ำ
ตัวเดียวบ่ครับอึ่ง
พะแยนั่นปลุกก่อนได้ได้กบตัวได้อึง
อืมเลข เลขหูเมีย
อืม
เลยหูเมีย
ฝันโดนไปครับเนี่ย
ฝันวังหลังเรียกออกแล้วนั่น
อืมต่องวด
อืมต่องวด
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
ฝันต่อหวดมาเลย
ครับ
บัดนี้แม่กายได้ตัวเลขตัวใดจ้าสิตีว่างเลย
หวดนี้นั่นบอกเพิ่นเย่เรียกนั่นไปจุดธูปอยู่หันได้ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
บานี้ ไปย่าง ไปย่างลูกชิ้นอยู่ปากทางอ่ะบ่หมู่วันที่วันอังคารวันพฤหัสบางหันแต่ว่าย่างมาหลายๆหม่องเราเลยบ่เคยเห็นจักเสีย บัดมีมือนั่นไปเห็น เห็นเลขอยู่ในอยู่ในทาน
อืม
ป้า
ในทานไฟนั่น
โอ
ด
ค้รับ
เห็นเลข ศูนย์หกศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
สามตัวเห็นย่างกันสองรองอยู่
ศูนย์หกเจ็ด
ฟ้า ศูนย์หกเจ็ดเห็นเป็นสามตัวชัดบ่ครับ
แม่น เห็นสามตัวชัดๆเลยถามพระโสโรดแล้วก็เห็นคือกันคนเห็นคนขายของอยู่ใกล้กันเห็นเหมือน
งวดที่ออกมาแล้วนะบอก
งวดนี้ล่ะ
งวด
งวดนี้
โอ้งวด
นี้
นี่
นี้
มันจะถือ
ล่ะงวดไปอยู่นี่งวดที่สิบหกนี่เห็นมือมันพฤหัสบางหันนึงนี่หัวก็เห็นเด้
โอ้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  โอ้โอ้ อืม
อย่างมาแต่ว่าจักหมองแล้วบ่เคยเห็น
พฤหัสกับมือว่านนี่ตัวนี้เนาะ
ตรงกับเลขทูปบ่แม่
เมื่อวานนี่แล้ว
เรียกทูดก็เรียกทูบจุดไว้ก็ได้อันศูนย์เก้า
เมื่อก่อน
มันคือมีสองตัวแม่
บ่รู้ขอสามตัวได้สองตัว
อืมให้เลขล่าง
เลขทูบนะ
เนาะ
จ้าขอได้สองตัว ขอสามตัวได้สองเรียกทูบอยู่หน้าปูน่ะ
ครับ
อ่า
จุดไปมือวันพระบางหันละบางบุญพระรัตดินนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะจุดไปจุดไปแล้วก็เลยฝันว่าได้อัน อึ่งทองคำนั่นล่ะ
อืมบ่แม่นเลข
อ่า
แม่นหรอบ่แม่ไก่
เจ้าว่าสิตีตัวใดฉันได้ตีเรียกว่าเป็นอึ่งทองคำเห็นตีแบบไหนฉันได้พูดตีเรียกเป็น
ครับ
อืมต้องไปเบิ่งอันนั่นแล้ว
ที่ตีเอารถเลือตีว่าเป็นนี่
ค่ะ
บ่เคยตีเรียก
ตี
ตีบ้างไดเนาะ
ตีเป็น ตีเป็น
ตีว่า
บัดนี้
ตัวเลขตีตัวใดเนาะบาด
จังได
เบิ่งทำนายฝันพู้นแหล้ว
นี้อึ้งทองคำ
เอาจุดธูปได้แล้ว
เอ้ามันก็สิบ่อยู่
จุด
เลขธูปมันเกี่ยวกับเลขธูปหรือเปล่า
ที่ แม่ ครับ เกี่ยวกับเลขธูปเลขที่แม่เห็นก่อนหน้านั้นนี่
จุดธูปแล้วมือมือบนพระบินน่ะจุดธูปแล้วหลังจากนั้นเลขออกแล้ววันที่สิบหกที่หนึ่งเมื่อหันเลขออกแล้วมาฝันต่อฝันว่าได้จับอึ้งทองคำ
ค่ะ
ก็เอาเลขที่เลขธูปกับเลขในทานแล้วเนี่ย
แม่น
แม่นเอาเท่านั้นล่ะ
ครับ
แม่น
มันอาจสิเป็นเลขเลขธูปนะมันแม่นแล้ว
เลขธูปมันยังยังยังอยู่คือเก่าอยู่
ค่ะ
ยังบ่ได้ลบจุดทูเทียว่าสิหาขอหล่อนี่จุดวันนี้เห็นบ่ทุกโต
โอ้ยยังยังอยู่ติ
ยัง
ศูนย์เก้าน่ะ
เอาตัวนั่นละเอาทูบกับอันอยู่ในทานล่ะแม่
ยัง อยู่ในทานเห็นนี่เห็นสามตัวเปียบเลย
ตัวใดแม่
ไปยังว่าศูนย์หกศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
เรียกอยู่ในอยู่ในทานไฟน่ะเห็นศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกทูบ
รถสวยเลยไว้เซียนเตี้ย
แดงจริงๆเลยบ่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โหกันเรียกโดนพอดี
ศูนย์หกเจ็ดดิแม่
แม่น บ่เคยเห็นจักเจอได้ไปย่างซีนมาแต่ว่าจักบ้านแล้ว มามาย่างบ้านเจ้าของวันนั้นเห็นเอิ่นก็เจ้ามาเบิ่งเอิ่นคน
อืม ก็ต้องกับเบิ่ง
บัดนี้เลข
ซุ่มขายขนมน้ำกันเขาก็เห็นคือกัน
เลขธูปตัวใด
ศูนย์เก้า
เด้
เลขธูปตัวใดก่อนแม่
เรียกทูบศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าตัวเดียว
อันนี้ไม่แจงบ่
มันก็ตรงกันกับนี่นะ
มันก็ตรงกันเขาหักหัวขึ้นก็เป็นเก้าศูนย์คือว่าล่ะ
อืม
แม่น
เรียกอันโตเรียกสองโต
ขยายนะหันเลย
เอาในนี่เลยเนาะ
อืม
ศูนย์หกหกเจ็ด
ศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์หกเอาอีก
หกเจ็ด
ครับอืม
ศูนย์เจ็ด
แล้วหอยโทร
เท่านั้นแหละ
ศูนย์เจ็ดเท่านั้นล่ะ
หาอปอ กับเมียว่าให้
อืม
เท่านี้เนาะ
มาเบิ่งอึง
ครับ เอาแม่อันนี้
ในความฝันน่ะ
มักตัวใดแม่
บอกเพื่อนว่ากันบอกเพื่อนว่ากันมาเก้าศูนย์กับนี่ละเก่าอยู่ในเตาไฟละหกอันศูนย์นั่นนี่ละเออนั่นละมักตัวนั่นละ
สามตัวเลยเห็นบ่
ไปหาแล้วบ่เศร้าบ่ได้
ศูนย์หกเจ็ด
<laughs> ไปหาซื้อแล้วเด้บ่ได้ช่อย
ร้านถือเลขว่าเพิ่งหัน
ตุ้โซได้สามสองโตอยู่ แล้วได้เรียกรถเล่า
ถือแค่ละสามตัวได้นะ อืม
แต่ว่าไม่ไกลบ่ได้หรอกว่าหาซื้อบ่ได้
อืม
วันนี้ก็ไปย่ำแล้วย่ำเจ้ามือแล้วมื้อเช้าไปบ่ได้จักโต
อืม
เอาให้เรายก
กลับขึ้นมาซื่อ
อืมแล้วยก
เอาแม่แม่นบ่
เบิ่งดู
อืม
เอายกมุมพุ่นละก่อนเดี๋ยวยังยกมาทางพี่
เอานิ่งๆไว้ก่อน นิ่งๆไว้เลยครับ
โอ้ยเนาะมีตัว
เดี๋ยวค่อยหมุนมาเด้อ แม่
แมวลงจักน้อยเนี่ย
เอาลงอีกจักน้อยค่ะจ้า
แม่กายนี่แม่นขนาดเด้อแต่ก่อน
อืมแม่น
ถ่ายคลิปเราก็ออกเลยเด้ ฝันแม่น
นี่บ่แม่นฝันที่นี่เนาะ เห็นอยู่ในทานว่าซั่นพี่น้อง
อันนี้เรียกเกิดในทาน
สามตัว
เรียกบังเอิญเนาะ
เห็นอยุทธาน
บังเอิญบังเอิญ
อันนี้เพื่อนเอิ้นว่าเป็นเลขปาฏิหาริย์เอาหมุนมาทางพี่นำในเด้อบาดนี้เอานิ่งๆเด้อแม่กายบาดนี้
มาทางนี้เนี่ยค่ะ
เป็นปาฏิหาริย์เป็นบังเอิญ
นิ่งๆ เลขกันนี่อันเห็นอยู่ไสก็แม่กาย
เห็นอยู่เตาไฟ เตาไฟย่างลูกชิ้น
ครับ
เห็นสามตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
เห็นสามตัว
ตัดเอาเด้อ
เห็นสามตัว
กล้องยายเป็นอีหยังเป็นนึกนักนึกนัก
เห็นเห็นตัวใดก็ครับ เห็นที่แรก
อันศูนย์หกที่แรกเห็นสองตัวก่อนเห็นเห็นแต่ศูนย์กับหก
อันนั้นก็บ่ได้
ไปเบิ่งไปเบิ่งมาเจ็ดขึ้นอีกอยู่ทางทางมั่งกลางยังเลยเป็นสามตัว
ที่แรกเห็นศูนย์หกก่อนแมันบ่ครับ
แม่น มาเที่ยมาไปเบิ่งอีกเที่ยที่สองก็เลยเห็นเลขเจ็ดอยู่ท้าย
เป็นศูนย์หกเจ็ดบ่แม่ค่ะ
ศูนย์หกเจ็ด
อาดเห็นสามโตเลยพี่น้อง
ว่าซุ่มมาขายของแล้วก็มันเพิ่นสิมาให้โซ่เฮาจะเห็นเฮามาขายของมันทุกข์มันยากว่านะเขาเว้ากันนะ
อืมเพิ่นก็เห็นน้ำอยู่ติ
แม่น
เห็นนำกันหลายคนแม่นบ่ครับ
ซุ่ม ซุ่มน้องซุ่มเขาไปขายของใกล้กันเขาเห็นหมดค่ะ
เห็นหมด
แม่น
ศูนย์หกเจ็ด อันศูนย์เก้านี่มาแต่ไสครับแม่กาย
ศูนย์เก้าเรียกจุดธูปค่ะ
เลขจุดธูป
โอ้
แม่น
จับไม่เนี่ย
เป็นเลขธูปเนาะเอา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 กาวจับไปทางนั้นก่อนครับเอาแม่กายจับตัวนี้ให้นำหนึ่งให้มันล่มพัดครับ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ
เห็นเลขทูบสองตัวเลขทูบได้สองตัวคือศูนย์เก้า
เลขธูปจุดแล้วได้ศูนย์เก้ามันมาครับ
จ้าแม่น
แต่เลขเห็นอยู่ทานนี่คือศูนย์หกเจ็ดนะครับ
จ้า
ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็มีหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะตัดออกมาแล้วครับ
จ้า
เอาได้หมดทุกคนไป
แต่ว่าเรียกจับอึ้งนั่นฝันแล้วก็พากัน ตีเอาตัวเฮ็ดตีบ่เป็น
เอิงทองคำนี่ติ
แม่นอึ้งทองคำ
เอิงเป็นหยังเดี๋ยวต้องไปเบิ่งตำราเนาะแม่กายเนาะ
แต่ว่าตำราน่ะให้น้องอันเบิ่งให้นั่น
ได้เอืองทองคำ
เป็นตัวใดครับ
อยู่ยางนางอยู่หั่น
จับเอืองเมื่อนก็สิบ่เป็น
มันว่าเพิ่นสิมาให้โชคเฮาว่าซั่น
โอ้
อยู่ในความฝันอยู่ในสมุดความฝันดิ
อืมสิมีโชคติ
ที่มีโชคแต่บ่บอกตัวเลขมันบ่ครับ
แม่น จ้า
อืม
อืม
ไปเบิ่งน้ำน้องน้องว่าเพิ่นสิมาให้โชคเฮาตัวกันฝันเห็นแต่เห็นนั่นอึ้งทองคำว่าซั่นไปเบิ่งในอั่น
ครับ
ในหนังสือนำเขา
ตำรา
แต่ว่าบ่มีตัวเลข
แต่ว่าบ่มีตัวเลข
ก็เอาตัวเลขนี่แหละเนาะเลขกับอ่าครับ
จ้ามีแต่ตัวหนังสือให้อันซื่อๆ
เอา
อืม
ค่ะ
ก็ขอบ
นะครับจังน้อยนะ
เอาตัวนี้แหละเนาะ
ไปทางพุ่นก่อนบาน
ทูบศูนย์เก้า ฝันดีอยู่ไม่ไกลอาจสิโชค ได้โชคตัว
ค่ะ
ครับ
นี้แหละ
อ่าโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่
อ่
ครับ ขอบคุณ
ะแม่
า
แม่กายครับ
กาย
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ